เอาง่ายผมไล่บ่
คือบ่ คือบ่เอิ้นบักไทยบักหยังมาคือบ่เอิ้นมาเบิดค่ายรถอาจารย์เทศว่าสิเลี้ยง
นั่งกินอยู่เด้
หน่อยนักหน่อยหนาได้คนสิเลี้ยงเฮา เออเออว่าซั่น <laughs> โอ้ย
เอาสั่งสั่งเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ็งมีเบอร์ใครในค่ายไหมหมดค่ายมานี่เลย
เอ้ยไม่ต้องโทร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 
เออโอ้ยเนาะ
อ้าว
โอ้ยเหม็นกุยเว้ยพุ่นน่ะ น้ำว่ากุยอาย เหม็นอย่างเหม็นสมอ่ะนี่กลัวเขาเอิ้นมาเบิดค่ายเนี่ย ฮะ
โอ้ยอย่าไปเอิ้นเด้อเอาสักทีละ
โทรมาเบิดค่ายก็ได้ไปมึงไปเอิ้นซุ่มนั่งกินเขาน่ะมาเลยไป ว่าอาจารย์เทศสิเลี้ยง
ทีมลงกลุ่มเลยวะ
ทีมลงกลุ่มเลยกลุ่มพีเจเลย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเอาสักทีละเอาสักทีละ
ประเทศนั้นก็เดิน
อัดฉีดอีก
อืม
เสียดกระดูก
อาทิตย์มื้อนั้นบ่ ชนะ
บออัดอัดฉีดขั้นชนะ
กันชนะโอ้ ปวดแล้ว
กระดูกบ่ อัดฉีดกระดูก
อ้าว
มากินพริกตัวเนี่ย เบิดวันนั้น
อัดฉีดอัดฉีดนี่โกด้วยเนี่ย ล่วงหน้าเลยวะ
อืม
น็อกอย่างเดียวนะ
นอกเลยบ่
น็อกใจสองถ้วยเลย เต็มเต็มห้าร้อยได้สองถ้วยเลย
อืม
เอ
อยากจับจับ อืม บ่เบิ่งเนี่ยผ่านเบิ่งเอาว่าแมนเบิ่งกันสิกินไปแต่แซ่บบ่หยัง
มันกินใครดีเลย
แมน มันสิม่วนนี่มันสิม่วนกินกับบักอันนี้ไหมกินกับอิหยังก่อนกะปินั่น
ย่องมาได้
<laughs> มันมักอีเดียวมันบ่ได้มักย่อง
ย่องย่องมาได้
ประสาทบ่ได้มันมักมันกินจังซี่
บ่โอ้มันแน่นอนเลย
พุ่นน่ะ มันมากินเนี่ย
ยังสิ มันมักจะอะไรพูดไหมพัน
แม่นนะ เออ <laughs> เอาอีลิ้นมากินจังซี่เบิ่งมัน
มันสิแข็งแรง
เออมันสิกินอีกที่มันบ่ค่อยกินข้าว
บ่ละบ่ละ
<laughs> เจ้าก็บ่กินน้ำพญาเด็ดบ่มื้อนั้น
เราเราไปเราไปธนาคารด้วย
เป็นทางอันเลี้ยงอันนั้นบ่
อืมเงินบ่เขา
เรื่องเงิน
อืม
เงินเสียยังวะ
บ่เสียดอกก็สิอยู่นั่นล่ะ
แม่นไม่ใช่ไหม
มา
เป็นไม่ค่าย
โอ้ยก็กันเอียงให้เอียงขวด
ลูก
เราไม่รู้
อืม
เราแต่ว่าเรา
อืม
เรา
อ่อนนำมาเลยบ่เจ้าก็ได้ อืม
เข้าบ้านแบบนั้นยังเจ็ดนะ เอ๊ะมอไซค์มันหายไปไหนมันวางกันได้ตามได้
โอ้ย ไอ้เช่นว่าจะไปเอิ้นอาจารย์อนุรักษ์เด้อ กินเต้าสามคนน่ะปะนะ
ตาอา
ปีศาจพ้นแล้วจีได้ใจหลายเนาะ
นั่นแหละได้ยินนั่นสั่นเอาไว้น้ำมา คือจังอัน อันนี้ยังเขาเอิ้นผีน้ำเขาสากไหมน้ำเขาต้มห้อยเขาต้มมา
เป็นแต่ว่าต่ำทั่วตรวจบ่ อ่า โอ้
นี่ เด็กผิวงามครับนี่กินนั่นสิ นี่กินนั่นมะเขือเทศน้ำผิวงามเนี่ย
มื่อนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เด้อขออาจารย์เทน
เออ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยหนึ่งสองสามเย้
เย้
โอ้ย
กูได้ก็กูได้
กับเอ่อยกคิรีนะ
แม่นน่าเชื่ออยู่
กับไปยังสี่นะ
พูดนะ รอบสองแล้ว
เมื่อที่ไปจับเข้ามาได้ขวางพัดนั่นเหรอ
เอ้ย
ขวางแข้งดันออกเนาะ
แมน
รอบสองอันนี้คือรอบสองเบ้า
ตามที่ไป
โอ้ย
ได้ได้นะ
แซ่บครับ พูดนะ เบ้า ย เงาถวยสดรสอ้าว โอ้กระดูกไหม วันแล้ว อันแล้ว โอ้ยแต่สดน้ำสิกแอกเพิ่น
กว่าบาท
แต่แต่ว่า
สามร้อยกว่าบาทพ่อห้าร้อยต้องนะอาจารย์
โอ้โห
แท้ก็ถือแท้
พี่โก ไม่ได้สามร้อยหนึ่งแม่
นี่โกกินเมื่อห้าร้อยอาจารย์ก็พ่อห้าร้อย
ผมไม่จ่ายเทละพันโกเนาะ
แม่ครับแม่
โอ้
อาจารย์ลองใจเดือนกับเป็นพันนะอาจารย์อาจารย์เลี้ยงได้เดือนละสามร้อย
ยังเหลืออยู่เงินยังเหลืออยู่
ไปอ่ะก็ขอบคุณไอ้ก็แล้วคือเอาละไป
หลายครับอาจารย์